สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยามเช้านะครับ วันนี้นะครับมาดูเด็กๆนะครับ สมาชิกของเรานะครับ หายไปหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมาดูนะครับกันนี่กำลังโตนะครับผม สีนิลนะครับ ลูกก็โตแล้วนะครับผมดูก็เมื่อเช้านะครับ คุณพ่อไปบอกว่า ไอหมูหายไปสองตัวนะครับผม <coughs> หมูหายไปสองตัว ก็เลยเข้ามาดูตอนเช้านะครับ อยู่ไหนครับ อยู่ฝั่งนี้ <coughs> เหลืออยู่สองตัวนะครับ นี่ครับตัวกำลังน่ารักเลย เหลืออยู่สองตัวนะครับ ออกมาแล้ว กินอิ่มแล้วออกมานอนแล้วนะครับ จากสี่ตัวเหลือสองตัวนะครับ เพราะว่าหายไปเมื่อคืน หายไปตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ดูจากคอกแล้วแน่นหนามากนะครับผม ถ้างูกินนี่สองตัวนี่คงงูคงไปไม่ได้นะครับ งูคงกินแล้วก็นอนอยู่ในคอกนี่แหละนะครับผมนี่ครับเหลือสองตัว และฉลาดด้วยนะครับผม เอาตัวผู้ไปกับตัวเมียไปนะครับ คู่หนึ่งเหลือไว้ให้เราคู่หนึ่งนี่นะครับ เหลือคู่เดียว น้องกำลังโตเลยนะครับผมกำลังโตเลยนะครับ ในคุณพ่อคุณแม่แกก็หวงมากนะครับ แกรักมาก แกเลี้ยงทุกวันนะครับ แต่ว่าคนมาขโมยของแกไป แกก็สาปแช่งอยู่นั่นเลยนะครับ แกก็สาปแช่งเสียดายนะครับ เพราะว่ามันเข้าได้ประตูเดียวคือประตูนี้นะครับ นี่ครับ ก็เลยมาสันนิษฐานว่าถ้าเป็นหมา หมามันจะเข้ารูไหนนะครับ มันจะเปิดประตู มันต้องพังรั้วพังอะไรเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเป็นงูนะครับ งูมันจะเข้ารูไหนครับ เพราะว่าคุณพ่อก็ทำแน่นหนามากนะครับ ถ้าเป็นงูมันต้องกินอิ่มอยู่นี่นะครับ แต่ทีนี้มันหายตัวผู้กับตัวเมียนะครับ แสดงว่าคนที่จะมาเอาเนี่ยต้องต้องรู้นะครับ ว่าตัวผู้เป็นตัวไหนตัวเมียเป็นตัวไหนนะครับ จับไปคู่หนึ่งนะครับ เหลือไว้ให้เราคู่หนึ่งนะครับผม ดีไม่ดีต่อไปนี่จะหายทั้งวัวนะครับผมถ้าแบบนี้นะครับผม กำลังน่ารักเลยครับผม เนี่ยปลดตรงนี้ครับเนี่ยปลดตรงนี้ ออกนะครับแกะแก้เชือกออกแล้วก็เอาตัวนี้ดุดเข้าไปนะครับผม ฉลาดมากครับ ก็หายไปสองตัวนะครับเรือสองตัว นะครับผม นี่เป็นครั้งแรกในในหมู่บ้านนะครับใน ครอบครัวเราที่ของหายปกติแล้วไม่เคยหายนะครับปกติไม่เคยหาย อยู่แบบนี้ก็ไม่เคยหายนะครับ แล้วคนขโมยต้องรู้นะครับเพราะว่าเขารู้เขาขโมยไป ตัวผู้กับตัวเมียเลย ตัวนี้ก็จะคลอดแล้วนะครับของควานพุทธ ตัวนี้ก็ นมเริ่มตึงแล้วนะครับน่าจะคลอด ไม่นานนะครับผม นี่ของเรานะครับอายุได้ประมาณเออ หนึ่งเดือนแล้วนะครับ หนึ่งเดือนแล้ว เป็นสีแดงสวยเลยครับลำตัวยาวนะครับเนื้อหนังดีนะครับผม ส่วนสองตัวนี้ผสมไปแล้วไม่รู้ติดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเอาคุณหมอมาเช็คดูนะครับเอาคุณหมอมาอัลตราซาวด์ดู ส่วนนี้ก็นี่เป็นลูกชายพ่อคุณแผนครับ นี่หน้าตาเหมือนพ่อมากๆเลย <laughs> กินกล้วยนะครับนี่กินกล้วย ตัวหนึ่งนี่กินวันละหวีนะครับนี่หนึ่งหวี แม่ก็กิน อันนี้ก็โตแล้วนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยอยากกินกล้วยเหมือนกัน นะครับผมแม่เขาจะผอมหน่อยนะครับเพราะว่า เวลาคลอดอ่ะลุกไม่ออกนะครับหงุดหงิดอยากกินกล้วย ลองกินกล้วยเหมือนกับคนเลยนะเนี่ยเหมือนกับช้างเลยนะครับ นะครับก็หายไปสองตัวนะครับ เอามาจากโมย เอามาจากที่ไกลว่ายากแล้วนะครับยังโดนเขาขโมยไปอีกนะครับผม ไอเราไม่ค่อยไม่ได้ดูแลทุกวันไม่เป็นไรนะ แต่พ่อกับแม่แกดูแลทุกวัน พ่อกับแม่แกเป็นคนดูแลทุกวันแกก็ เสียใจนะครับแกสาปแช่งมาอยู่ <laughs> ทำคอกทำรั้วอยู่แคลของแกไปนะแกสาปแช่งให้ไฟไหม้ตกนรกนะครับแก เป็นหมูป่าพันธุ์แท้นะครับมาลงมา มาเลย เร็ว เร็ว ดูหูอ่ะว่าเริ่มเลยอ่ะ ดูอ่ะ ตัวนี้ เป็นลูกวัวที่สวยที่สุดนะครับในที่ เป็นลูกของซูเปอร์เอ็กซ์นะครับนี่ขาแข้งขายาวลำตัวยาวนะครับผม อายุหนึ่งเดือนนะครับแต่เป็นตัวผู้นะครับผม น่าจะตัวนี้ไว้ได้เป็นพ่อพันธุ์ต่อไปนะครับ ได้ตัวเมียตัวเดียวคือตัวนี้ครับ ดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์นอกนั้นเป็นตัวผู้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าวันหลังเนี่ยมันจะเหลือหรือเปล่า นะครับ คุณพ่อแกเลยบอกว่านี่แหละเหตุผลที่แกอยากจะสร้างบ้านให้มันเสร็จ นะครับแกจะสร้างบ้านให้เสร็จแกจะได้มานอนเฝ้าวัวแกนะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าเราตั้งใจทำแล้วมันหายไปนี่มันก็รู้สึกเสียใจเหมือนกัน ครับ ให้แกมานอนเฝ้านะครับ <laughs> เอาหนังกระติกยิงเอาเลยนะครับใครมาขโมย ครับผม <coughs> นี่ก็เป็นที่ตรงนี้เขายังไม่ขายให้สักทีนะครับ ตอนนี้เขาว่าเขาจะขายให้แต่เขาไม่ขายให้ตรงนี้นะครับ ถ้าผมได้ตรงนี้ผมก็จะทำเป็นที่จอดรถ นะครับลงจอดรถด้วยแล้วก็ทำบ้านด้วยนะครับ พื้นที่เนี่ย ประมาณหนึ่งงานกว่าๆนะครับผม ติดถนนแล้วมันเป็นที่ติดกันนะครับถ้าแกขายให้ก็โอเคนะครับ จะได้สร้างบ้านมาเฝ้าที่นี่สักทีนะครับ ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับผมเนาะ มันจับใครมือดมไม่ได้เพราะว่าของแบบนี้นะครับไม่รู้มันไปตอนไหน <coughs> ต่างคนต่างเหนื่อยต่างคนต่างไม่ได้คุณนะครับ ก็สังเกตดูรอบแล้วนะครับงูไม่ใช่นะครับหมาไม่ใช่นะ บอกแม่ว่าน่าจะเป็นคนนะครับ น่าจะเป็นคนเพราะว่าฉลาดมากเอาทั้งตัวผู้กับตัวเมียไปอย่างละตัว นะครับแต่ยังมีน้ำใจไว้เหลือไว้ให้เราอยู่นิดนึงนะครับผม <laughs> เนาะ นี่ก็พันตั้มจะทำเป็นบ้านนะครับแต่ว่างบประมาณยังไม่มีก็เลยทำเป็นโรงฟางไปก่อน อันนี้เราซื้อไม้มาผ่าเองแล้วก็ทำเองนะครับก็เหลือคุณพ่อบอกว่าประมาณสักสามหมื่นกว่าก็น่าจะเสร็จ นะครับ โอเคจะ ยังไงก็ ถือว่าฟาดเคราะห์ฟาดดวงนะครับไม่เป็นไรนะครับให้กำลังใจกันไปเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมจะหามาให้คุณพ่อคุณแม่ใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ ครอบครัวน้องลักกี้นะครับพี่โดโด้ สาวน้อยแสนซน อะไรที่มันเป็น อยู่ในครอบครัวเราเราก็รักเหมือนกันทุกตัวนะครับไม่ให้อดไม่ให้อยากนะครับ นะครับเลี้ยงดีเลี้ยงดูนะครับอ้วนตัวสมบูรณ์ดูทุกตัวนะครับผม นะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ด้วยนะครับแม่ๆครับพบกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะ สวัสดีครับ